โรคความดันโลหิตสูง หรือความดัน เป็นโรคพบได้บ่อยมากอีกโรคหนึ่งในผู้ใหญ่ พบได้สูงถึงประมาณ 25-30% ของประชากรโลกที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมด ความดันโลหิตสูง คือเป็นโรคที่ไม่มีอาการ แพทย์บางท่านจึงเรียกโรคความดันโลหิตสูงว่า เพชฌฆาตเงียบ
คือเป็นความดันสูง แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด มีอาการปวดที่หน้าอกเนี่ย หมอก็เลยนัดเลยว่าอีก2 วันนะมา admit ไอ้เราก็กลัวสิ หมอเดี๋ยวไปกลับไปบ้านคิดดูก่อนนะกำลังรอหมออยู่ก็ เจอคุณดวงจันทร์ เขาก็คุยกับลูกน้องที่ไปด้วยกันว่าเขาเป็นมะเร็ง แล้วเขาก็มีตัวช่วย เขาเป็นมาตั้งหลายปีแล้ว เราก็สนใจว่าเป็นอะไร ก็เลยมารู้จักกับตัว Cernitin นี้ ก็เลยสนใจมากก็เลย ซื้อไปทาน ก็เลยทานตัวนี้มาก็1 ปีมาแล้ว ก็ดีขึ้นอาการก็ดีขึ้น ก็คิดว่าตัวนี้ก็มันเหมือนบำรุงอะตัว เสริมอาหารเข้าไป เพราะเราก็อายุมากแล้วนะคะ ก็ทานจนถึงเดี๋ยวนี้ก็อาการก็ดีขึ้นก็ไม่มีปรากฏอะไรเลยนะ ตัวยาที่หมอให้มาเราก็ลดไปตั้งเยอะเลย ตอนนี้กินเหลืออยู่แค่ 3-4 ตัวเองอะก็เลยกินตัวนี้มาเรื่อยๆ ก็ดีใจที่ว่าพบกับดวงจันทร์นะคุณดวงจันทร์เขาแนะนำก็ดีใจที่ได้ตัวนี้มาช่วย ตัว Cernitin เนี่ยมาช่วย
Cernitin คือคำตอบของคนรักสุขภาพ